ผมก็อยากจบไปเพื่อทำงานปกติเหมือนคนปกติทั่วไปครับผม
ค่ะแต่จริงๆแล้วก็มันมีหนังสือออกมาฉบับหนึ่งนะคะที่ขอให้หน่วยงานเนี่ยค่ะรับคนพิการเข้าทำงานในมหาวิทยาลัยเองนั้นก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะคะทั้งเรื่องของการขึ้นการลงอาคารสถานที่เรื่องของห้องน้ำห้องท่านะคะที่จะให้บริการคนพิการนะคะเพราะว่าเราเองนั้นก็อยากที่จะเปิดโอกาสนะคะมหาวิทยาลัยก็อยากที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เป็นคนพิการนะคะทางการเคลื่อนไหวทางร่างกายต่างๆนะคะได้ทำงานตามศักยภาพของเขานะคะอย่างน้อง F นี่เรียนมาทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะเขาก็ใฝ่ฝันว่าจะเป็นครูอะคะ
ครูครับ
เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์
ครูใช่ครับ เออ
แล้วปีหน้าจะต้องออกฝึกสอนแล้ว
ครับ
ไปที่ไหนยังไงคะ
ก็มีแผนไว้ว่าจะไปโรงเรียนที่เคยไปสังเกตการสอนครับผมก็คือโรงเรียนทวารวดีครับ
อืม อืม
เป็นโรงเรียนที่ ผมชอบเพราะว่านักเรียนน่ารักครับผมนักเรียนืนิสัยดีใช่
อ ม อืมแล้วถ้าเราคิดว่าเราจะจบไปเป็นครูอะไรคือจะเรียกว่าปณิธานสูงสุดที่เราอยากจะทำให้ได้ ในฐานะที่เป็นคุณครู
สอนให้เด็กเป็นคนดีครับ
สอนให้เด็กเป็นคนดีไม่ใช่เก่งอย่างเดียว
ใช่ครับผมว่าเรื่องเก่งไม่สำคัญครับ
อืม
สำคัญว่าดีหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นคนดีทุกอย่างความเก่งหรือความขยันเนี่ยจะมาด้วยตัวของเขาเองมากกว่าครับ
อื ม เรามีครูที่เป็นต้นแบบอยู่ไหมคะ
มีครับ
เป็นครูต้นแบบในใจ
ใช่ครับ
อยากให้พูดถึงนิดนึงมีตัวตนอยู่ตอนนี้ไหมหรือว่า
คือ
อาจจะไม่อยากเอ่ยชื่อก็ขอให้บอกคุณลักษณะที่เป็นความประทับใจ
ตอนนี้ ท่านเป็นครูที่ทุ่มเทด้วยหัวใจจริงๆ
อืม
อย่างประสบการณ์นะครับที่ผมเห็นอาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็คือท่านจะ เด็กโดดเรียน
อืม
ท่านก็จะตามไปถึงที่บ้านเพื่อที่ตามให้เขาเนี่ยกลับมาเรียนให้ได้
อืม อ
ครืูเคยบอกผมว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเขาทำเพื่ออยากให้เด็กเนี่ยเป็นคนดีและใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข
ม อืม
เพราะการศึกษาคือสิ่งที่สำคัญเราเหมือนพ่อแม่เขาเราควรดูเขาเหมือนลูกเราคนหนึ่ง
อืม
แล้วครูท่านนี้ก็เป็นครูที่ เด็กๆส่วนใหญ่ ไม่ส่วนใหญ่ครับเกือบทุกคนรักท่านหมด
อืม
ด้วยหัวใจจริงๆครับ
อยู่ที่ไหนคะ
เป็นครู
ระดับ
ที่โรงเรียนเทศบาล3สักราเทียมครับ
อ๋อเป็น
ปัจจุบันท่านเกษียณไปแล้วครับ
ค่ะเอ่ยชื่อก็ได้นะคะเผื่อ
อาจารย์อนุวัฒน์พันพงศ์ครับ
อาจารย์อนุวัฒน์พันพงศ์นะคะก็ถ้ามีใครที่ได้ยินแล้วก็อยากให้ฝากไปบอกอาจารย์ด้วยนะคะว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ มีคุณครูเป็นต้นแบบนะคะค่ะเราก็ได้คุยกับน้อง F นะคะซึ่งก็เป็นนักศึกษาพิการทางการเคลื่อนไหวนะคะการเดินการเหินลำบากนะคะแล้วก็น้อง F ก็มีความตั้งใจค่ะที่จะเรียนหนังสือให้จบนะคะแม้ว่าจะต้องผ่านวิกฤตอะไรของชีวิตมาพอสมควรทีเดียวนะคะแล้วก็หวังที่จะไปเป็นคุณครู ที่ดีตามคุณครูต้นแบบที่อยู่ในใจของน้องเขานะคะค่ะแล้วก็ในช่วงที่ 2 ช่วงหน้านะคะเราก็จะมาคุยกับน้อง F ในฐานะที่เป็นประธานของชุมนุมใจเกินร้อยค่ะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
รู้ไหม เดี๋ยวนี้ใครๆก็ไปใช้บริการที่ศูนย์ Inkjet สอเจริญการพิมพ์กันหมดแล้ว ด้วยข้อเสนอดีๆ แบบนี้ไง ข้อแรกที่นี่รับทำทั้งป้ายคัตเอาท์สติกเกอร์ ป้ายไวนิลธงญี่ปุ่น ข้อ 2 รับออกแบบโดยคอมพิวเตอร์กราฟิกที่มีความชำนาญ ข้อ 3 งานคุณภาพทุกชิ้นราคามิตรภาพ ไม่แพงอย่างที่คิด งานด่วนรอรับได้เลย ศูนย์ Inkjet สอเจริญการพิมพ์ บริการครบวงจรตั้งแต่ออกแบบจนถึงติดตั้ง เปิดบริการทุกวัน อยู่ตรงข้ามทุ่งพระเมรุใกล้สี่แยกไฟแดงนิดเดียว เพียงกดมาที่ 034-244-440 คุณจะได้รับข้อเสนอดีๆทั้งหมดนี้ก่อนใคร ที่ศูนย์ Inkjet สอเจริญการพิมพ์
ค่ะเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของบอกเล่า 90 นะคะ ดิฉันยังอยู่กับน้อง F นะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษาพิการค่ะ เราได้คุยกันไปแล้วถึงช่วง ชีวิตที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ในช่วงนี้ค่ะอยากจะคุยกับน้อง F นะคะ ในฐานะที่เป็นประธานชุมนุมใจเกินร้อย ทั้งที่เขามีความพิการ แต่ความพิการนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคทั้งต่อตัวเองในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการไปทำงานเพื่อคนอื่นนั่นถือว่าตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ จิตอาสาของเขาเนี่ยแหละค่ะนะคะน้องเอฟครับ ชุมนุมใจเกินร้อยเมื่อตอนต้นได้พูดกันว่าเกิดขึ้นมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
นะคะอะไรคือเบื้องหลังเบื้องลึก แรงจูงใจ แรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากจะรวมกลุ่มนักศึกษาพิการที่มีกันอยู่10 กว่าคนนี่แหละ
ครับ
รวมกลุ่มกันทำงาน อะไรคือแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจก็คือเราอยาก ให้คนอื่นมองว่าความพิการของเราเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคในการทำความดีครับ
น่าสรรเสริญมากตรงที่บอกความพิการไม่ใช่อุปสรรคในการทำความดีแล้วอันนี้คำพูดประโยคนี้เนี่ยก็ต้องฝากไปถึงคนปกติที่ไม่พิการด้วยนะคะว่า
ครับ
น้องเขานะคะที่แม้ว่าจะมีความพิการ แต่ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำความดี
ครับ
งานที่ผ่านมาทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
อย่างงานแรกของชุมนุมนะครับคืองานปฐมนิเทศ
อืม
นักศึกษาจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ
ค่ะ
กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นคือเนื่องจากชุมนุมใจเกินร้อยเนี่ยพอหลังจากก่อตั้งมาแล้วนอกจากนักศึกษาพิการแล้วเนี่ยเราจะมีนักศึกษาปกติที่เข้ามาร่วมด้วยครับ
ค่ะ
พอมีนักศึกษาปกติเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็อยากให้เขารู้ว่าคนพิการเป็นอย่างไรและควรช่วยเหลือเขาแบบไหนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ไร้คุณค่าเราจึงมีกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา
อืม อืม
จิตอาสาขึ้นครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการอย่างแท้จริงครับ
อืม
พอหลังจากกิจกรรมปฐมนิเทศเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่2
ค่ะ
คือกิจกรรมค่ายอาสาครับผม
ค่ะ
ค่ายอาสาครั้งนี้นี่เป็นค่ายอาสาที่โรงเรียนวัดคอกช้างครับ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผม
คอกช้างอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรีครับผมอำเภอด่านช้างครับ
อ๋อค่ะ อำเภอด่านช้างค่ะ
ครับก็เราก็ไปทำกิจกรรมสันทนาการกิจกรรม
อืม
ต่างๆให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดคอกช้างใช่ครับผมแล้วก็
นักเรียนน้องๆอืม ชั้นอะไรชั้นประถม
ชั้นประถมครับประถมถึงป.1
อืม
ถึงป.6 ครับผม
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมทาสีอาคารครับซึ่งกิจกรรม
อืม
ทาสีเนี่ยเป็นกิจกรรมที่พวกเราประทับใจมากเพราะว่านอกจากที่พวกเราจะทำกันเองแล้วเนี่ยจะมีน้องๆมาช่วยทาสีด้วยครับ
อืมน้องๆก็จะมาน้องๆของโรงเรียนนั้น
ใช่ครับก็
นะคะ
ถือว่าเป็นการปลูกฝังให้เขารักโรงเรียนเขามากขึ้นครับผมให้เขารู้จักรักษาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนครับผม
อืม อันนี้เป็นเหมือนจิตวิทยาเป็นกุศโลบายด้วย
ใช่ครับ
แม้ว่าพวกพี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนข้างนอก
ครับ
ยังเข้าไปช่วยพวกน้องๆนะน้องๆก็จะได้มีความกระตือรือร้น
ครับ ครับ
ที่จะทำเพื่อโรงเรียนของตัวเองใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็คือแล้วเวลาที่เราไปเนี่ยมันมีการแบ่งงานกันไหมใครทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ครับ มีครับผมเราจะมีแบ่งเป็นทีมต่างๆครับก็
ค่ะ
จะมีทีมอาหารครับทีมสวัสดิการอาหารทีมทาสี
ค่ะ ค่ะ
ทีมสันทนาการครับผมสำหรับค่ายแรกเราจะมีทีมน้อยแค่ประมาณ 2-3ทีมครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมที่พวกเราเป็นทีมในดวงใจของพวกเราก็คือจะเป็นทีมสวัสดิการครับ
อืม
เพราะว่าทีมสวัสดิการเนี่ยเป็นทีมที่ลำบากที่สุด
ทำอะไรบ้างคะทีมสวัสดิการ
อาหารทั้งหมดเลยครับ
ดูแลอาหารทั้งชาวค่ายแล้วก็น้องๆด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วที่บอกว่าอยู่ในใจแล้วลำบากที่สุดเพราะว่าเขาจะตื่นตั้งแต่เช้าตี 4
ค่ะ
แล้วก็นอนหลังคนอื่นก็คือประมาณเที่ยงคืนตี
อืม
1
แต่กลางวันแอบไปนอนหรือเปล่าสวัสดิการ <chuckles> อืม
กลางวันคือ สวัสดิการเนี่ยจะทำกันทั้งวันครับเพราะว่า
อืม
จะมีคนที่ไปค่ายเนี่ยบางทีเขาทำงานเสร็จก็จะมีเหนื่อยมากินน้ำมากินอาหารบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำกันทั้งวันไม่ได้พัก
อืม ทีมเนี้ยก็จะต้องดูแลทุกสุขของชาวค่าย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือถ้าไม่มีทีมนี้พวกเราที่ไปค่ายก็แย่เหมือนกันครับ
ทุกอย่าง อืมก็เรียกว่าดูแลกันตั้งแต่เช้าเช้าก็ต้องตื่นก่อนคนอื่นเขา
เช้า เช้าตื่นก่อนคนอื่นแล้วก็นอนหลัง
นอนก็ต้องนอนหลังคนอื่นเขา
คนอื่นใช่ครับผมก็เป็นอะไรที่
อืม
ลำบากแต่ว่าน้องกลุ่มนี้ก็เป็นน้องที่จิตอาสาสูงมาก
อ
มีคืวามสุขกับที่ได้ทำงานทุกอย่าง
ม แล้ว F ทำอะไรบ้างคะอยู่ในค่าย
ของผม ค่ายแรกเนี่ยผมจะไป เกี่ยวกับการตกแต่งสถานที่ครับเกี่ยวกับการทาสีบ้างครับผมแล้วก็ไปเล่นสันทนาการกับน้องๆครับผม
ค่ะ เออ อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่เรามีความสุขได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆได้เห็น
ค่ะ
รอยยิ้มของคนรอบข้างผู้ปกครองก็ดีเราก็รู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วพูดถึงค่ายแรกนี่แปลว่าค่ายที่2เรามีแล้วเหรอคะ
มีแล้วครับผม
อ๋อจัดค่ายที่2ไปแล้วด้วยที่ไหนคะ
ใช่ครับ ค่ายที่2เพิ่งไปมาตอนเดือนกรกฎาที่ผ่านมาครับผมเป็นค่าย
ค่ะ
ที่จัดโรงเรียนบ้านวังยาวครับผมเพิ่งไปมาครับ
อืม อันนี้อยู่ที่ไหนคะบ้าน
อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีเหมือนกันครับผม
อ๋อ ค่ะ
ค่ายนี้จะเป็นค่ายที่ใหญ่กว่าค่ายแรก ค่ายนี้นอกจาก
อืม
ชุมนุมใจเกินร้อยไปแล้วเนี่ยก็จะมีโปรแกรมวิชาพัฒนาชุมชนครับไปด้วยแล้วก็นักศึกษาที่เรียนรายวิชาจริยธรรม
อืม อ
ไปร่วมืด้วยครับผม
ม ค่ะก็จะมีคนทำงานมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีลักษณะของการไปทาสีอาคารไปจัดสันทนาการไหมคะ
ค่ายที่2นี้มีสันทนาการครับแต่ว่าลักษณะทาสีเนี่ยเราไม่มีครับแต่ว่าจะเป็นในลักษณะว่า
อืม
เป็นขุดบ่อเผาขยะครับผมกำจัดขืยะ
อ ม
แล้วก็ตกแต่งสถานที่ตัดหญ้าอะไรพวกนี้ครับเป็นต้นใช่ครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือผลงานที่ผ่านมาของชุมนุมใจเกินร้อยนะคะงานที่จะเกิดขึ้นต่อไปอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์กับคุณผู้ชมเลยค่ะจะมีอะไรบ้างคะ
ก็วันที่ 13 พฤศจิกายนครับผม
ค่ะ
ชุมนุมใจเกินร้อยเนี่ยก็ร่วมกับสโมสร
ค่ะ
คณะต่างๆครับจัดคอนเสิร์ตการกุศลครับหารายได้เข้าชุมนุมเพื่อทำกิจกรรมต่างๆครับ
อืมคอนเสิร์ตนี่โอ้โหมันดูใหญ่มากเลยเนาะ <chuckles> เป็นยังไงคะคอนเสิร์ตที่ว่าเนี่ย
ครับ คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ต
<coughs>
ที่ชื่อคอนเสิร์ตว่าใจเกินร้อยเพียงใจมุ่งมั่นทุกอย่างทำได้ครับผมซึ่งภายในคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีทั้งนักศึกษาพิการก็ดีนักศึกษาปกติก็ดีครับมาร่วมขับร้องเพลงแล้วก็มีการแสดงต่างๆครับผม
ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากสมาชิกชุมนุมใจเกินร้อยหรือว่าสโมสรแต่ละคณะแล้วเนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษครับก็คือพี่หทัยรัตน์จตุรวัฒนาก็คือพี่ลูกหมู
<coughs> อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ เรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยครับผมมาร้องเพลงเพลงหนึ่งให้เราฟังครับผม
อืมก็เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นการแสดงความสามารถนะคะของน้องๆที่เป็นเด็กพิการที่เป็นนักศึกษาพิการแล้วอาจจะมีคนที่ไม่พิการเนี่ยมาร่วมอยู่ด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆค่ะที่ทางชุมนุมใจเกินร้อยนั้นพยายามทำนะคะเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้เห็นว่าความพิการนั้นไม่ใช่อุปสรรค
ครับ ครับ ครับ
ใดๆ ต่อการพัฒนาเลยนะคะอยากให้น้องเอฟให้เวลานิดนึงค่ะในการสรุปให้แง่คิดกับคุณผู้ชมที่อาจจะมีลูกหลานที่พิการนะคะเชิญเลยค่ะ
ก็ไม่ว่าคุณจะร่างกายพิการหรือร่างกายปกติก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับ ก็เพียงใจที่มุ่งมั่นที่จะทำเนี่ยทุกอย่างเราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นพิการหรือปกติก็ตามครับ
ค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนนะคะทั้งคนปกติและคนพิการว่าไม่มีอะไรที่จะมาขีดขั้นความสามารถของพวกเราได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีใจที่เกินร้อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมได้มาให้กำลังใจค่ะกับคอนเสิร์ตใจเกินร้อยของพวกเขานะคะซึ่งในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กันอีกนะคะค่ะในวันนี้ค่ะดิฉันและน้องเอฟคงจะต้องลาไปก่อนเวลาหมดลงแล้วแล้วก็พบกันใหม่นะคะกับราชภัฏทอล์กในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ